สวัสดีครับ สวัสดีเที่ยงวันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พาทุกท่านมาชมเครื่องเดิมเบนซ์นะครับ นิ่งมากครับ หก สูบแถวเรียงนะครับ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะครับ สามพัน ซีซี หก สูบนะฮะ เดี๋ยวผมจะเร่งคันเร่งให้ดูนะครับ น้ำเต็มแก้วนะครับ อ่า จะกระเพื่อมไหม นิ่งมากครับผม อ่า ตอนนี้ เปิดนะครับ อ่า ครับ กรองอากาศนะครับ ใช้แก๊สระบบดูดนะครับ นะครับ นิ่งจริงนะครับ นี่คือแก้วน้ำครับ อ่า เครื่องยนต์หกสูบ ขุมพลังเต็มเปี่ยมนะครับ แต่เกียร์วิ่งได้แค่หนึ่ง สอง สามนะครับ เกียร์สี่เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง มันก็เลยทำความเร็วได้สูงสุดแค่ร้อยยี่นะครับ วิ่งได้แค่สามเกียร์ ระบบไฟออกครบนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับตำหนิหนังเลินนะครับ เลินหรือถลอกนะครับนี่นะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ รีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ผมจะอัพคลิปลง TikTok แล้วก็เพจครูจ่อยรถมือสอง แล้วก็ YouTube ช่องครูจ่อยบ้านแพงนะครับ รถอายุ สามสิบ ปีครับ ก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ เก็บสีมาแล้ว สีกันชนหลังกันชนหน้าหลังคานะครับ ดูดีมากครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ สมรรถนะเครื่องยนต์นี่โอเคนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้ แต่เกียร์เนี่ยงอแงหน่อยนะครับ แล้วก็ระบบจุดระเบิดนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนคอยจุดสตาร์ทใหม่นะครับ เป็นคอยแท้แท้ถอดจากอีกเครื่องนึงอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้การจุดสตาร์ทก็ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับ นิ่งมากครับ เร่งเครื่องยิ่งนิ่งกว่านี้นะฮะ เอาโม้แค่นี้ก่อนครับ เวลามันล่วงเลยไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัพโหลดช้านะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ